เดี๋ยวได้แล้วพร้อมแล้วครับ พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับเพื่อนๆผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมจะพาเพื่อนๆออกมาถ่ายภาพนอกสถานที่นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆเดินทางมาที่จังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อที่จะมาถ่ายภาพควายเขายาวนะครับเอานางแบบสาวๆใส่เสื้อคอกระเช้ามาขี่ควายเขายาว เพื่อนๆที่ติดตามผลงานของผมนะครับก็ อาจจะเคยเห็นผลงานของผมเมื่อหลายปีก่อน ผมเป็นคนไปเปิดทริปการถ่ายภาพกับควายเขายาวตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ้าใหญ่ชิงยืนครับเจ้าใหญ่ชิงยืนเนี่ยเป็นควายเขายาวที่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็ไปถ่ายภาพเขามาหลายปีเลยต่อเนื่องกันอยู่หลายปีทำให้เจ้าใหญ่ชิงยืนเนี่ยเป็นที่รู้จักกัน ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วทั้งเอเชียนะครับมีช่างภาพทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเดินทางมาถ่ายภาพควายตัวนี้เยอะมากแล้วก็ภาพของเขาก็มีโอกาสได้ไปอยู่ในสื่อต่างๆเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูภาพในอดีตของเจ้าใหญ่ชิงยืนครับตอนนี้ควายตัวนี้เป็นตำนานแล้วครับไปดูรูปกันครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เจ้าใหญ่ชิงยืนก็เสียชีวิตนะครับก็คือล้มเพราะว่าเขาอายุเยอะนะครับด้วยอาการป่วยเพราะว่าแก่มาก สิ่งที่เขาเหลือไว้ให้ก็เป็นเพียงรูปสวยๆกับตำนานกับเขาของเขาที่ถูกแขวนไว้ที่ฟาร์ม หลังจากนั้นเนี่ยก็ว่างเว้นไปปีสองปีเลยก็เหล่าช่างภาพ ของพวกเราเนี่ยก็ไม่มีควายสวยๆให้ถ่ายเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีควายตัวไหนที่จะมาแทนเจ้าใหญ่ชิงยืนได้เลยในช่วงนั้นจนเมื่อสักปีที่แล้วนะครับผมได้มาค้นพบ ควายเขายาวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้ากุหลาบอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมก็เดินทางตามมาเพราะว่ามีคนให้เบาะแสผมก็ตามมาจนสุดท้ายก็ได้เจอกับเจ้าของนะครับแล้วก็ผมก็ได้เดินทางมาถ่ายเจ้ากุหลาบไว้เมื่อปีที่แล้วแต่ว่า ตอนปีที่แล้วเนี่ยเจ้าเจ้ากุหลาบเนี่ย ยังขึ้นขี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ถูกฝึกให้ขี่ ผมก็รอทางเจ้าของของเจ้ากุหลาบเนี่ยก็เอาไปเข้าโรงเรียนนะครับเขาจะมีโรงเรียนควายปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็รอจนเจ้าใหญ่เนี่ยเอ้ยขออภัยครับผมก็รอจนเจ้ากุหลาบเนี่ยเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นขี่ได้เราก็คิดว่าเราจะเอานางแบบขึ้นขี่ได้เขาก็ออกจากโรงเรียนเมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับแล้วกลับมาที่ หนองบัวลำพูโดยโดยโรงเรียนที่เจ้ากุหลาบถูกส่งไปฝึกก็คือที่ฟาร์มของพี่หมอคือฟาร์มเดิมของเจ้าใหญ่ชิงยืนนะครับพี่หมอเจ้าของเจ้าใหญ่ชิงยืนเป็นคนฝึกเจ้ากุหลาบเนี่ยให้ขึ้นขี่ได้แล้วเสร็จก็ย้ายเจ้ากุหลาบกลับมาจากมหาสารคามมาที่หนองบัวลำพู เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้พานางแบบมาถ่ายภาพกับเจ้ากุหลาบเพื่อจะเอานางแบบขึ้นขี่หลังของเจ้ากุหลาบตอนนี้เจ้ากุหลาบเชื่องลงเยอะแล้วก็ขี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไป คุยกับเจ้าของเจ้ากุหลาบกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาเจอกับเจ้ากุหลาบแล้วนะครับ ควายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นควายที่เขางามที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ที่จะมาแทนเจ้าใหญ่เชียงยืน ส่วนที่ยืนอยู่ด้านหน้าควายนี้ก็คือคุณจอนนี่นะครับเจ้าของ ควายตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ากุหลาบเรียนเชิญคุณจอนนี่ทางนี้นะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
ครับเจอ
มามาหากันคราวที่แล้วนี่ปีนึงแล้วเนาะ
ครับปีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ยืนหันมาหาผมทางนี้หน่อยจะได้เห็นเจ้ากุหลาบเป็น background นะครับ เอ่ออยากให้พี่จอนนี่เล่าที่มาที่ไปของควายตัวนี้ให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมก็เจ้ากุหลาบนะครับก็เป็นควายอ่าควายควายใช้งานครับ อ่าควายตอนครับที่เขาตอนแล้ว ควายใช้งานที่แบบไถร่องมันร่องอ้อยครับผม
อ๋อแต่ก่อนนี้คือเขาก็เป็นควายที่ถูกใช้งานในการไถนาไถ
ใช่ครับไถไถร่องมันร่องอ้อยครับที่อยู่อำเภอเขาสวนกวางครับผม
ร่องอ้อย
อืมพอเกษียณจากการใช้งานแล้วเขาก็เอามาขายที่ละที่ตลาดศรีธาตุนะ อ่าที่อยู่อยู่ที่ตลาดเอ่อโคกระบือศรีธาตุอ่าพ่อเสมียนไปเจอเข้าก็เลยซื้อไว้ครับผม
อืม
ซื้อไว้ทีนี้ก็เห็นชอบนะครับก็เลย อ่าคุยกับอ่าครูบาบุญล้อมครับอ่าแกก็เลยไถ่มานะครับเอามาไว้ที่นี่ฮะให้ผมเลี้ยงครับผม
อืมอ๋อพี่
อ่า
พี่เป็นคนดูแลให้พระพระอาจารย์บุญล้อม
อ่า ใช่ครับ
อืมตอนได้มาเขาเขายาวขนาดนี้ไหมครับ
ก็ยังครับยังยังไม่ยาวขนาดนี้ฮะ ครับ
อืม ควายเนี่ยถ้าเขาเขาจะยาวนี่ต้องเป็นส่วนใหญ่จะเป็นควายตอนใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นควายตอนครับ
อืมนะเป็นความรู้ใหม่นะครับถ้าควายควายที่ถูกตอนเนี่ยเขาก็จะมักจะเป็นควายที่เขายาว
ครับ
เพราะว่าควายควายใช้งานในส่วนมากเขาจะตอนเนาะ
ครับตอนเพื่อเพื่อจะใช้ใน เวลาบังคับอะไรจะง่ายขึ้นเลย
อ๋อก็คืออาการติดสัตว์เขาก็จะน้อยลง
ใช่ครับ
เขาก็จะเป็นควายที่เชื่องมากขึ้นซึ่งผลที่ตามมาของควายตอนก็คือเขาจะยาวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เจ้าเจ้าใหญ่เชียงยืนควายในตำนานนั้นก็เป็นควายตอนเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นควายตอนเป็นควายอ่าไถนาเหมือนเหมือนกุหลาบเนี่ย
อ๋อกุหลาบอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ควาย ตอนนี้สิบสี่ครับ
สิบสี่โอ้ควายหนุ่มเลยนะ
ครับยังหนุ่มอยู่
<laughs> สิบสี่ก็ เออเขาบอกว่าอายุควายนี่ต้องคูณสองนะครับใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
คูณสองของคนก็ประมาณยี่สิบแปดก็กำลังหนุ่มเลยครับเต็มหนุ่มเลย
ครับ
อ่า แล้วก็ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าคุณจอนนี่เอาเจ้ากุหลาบนี้ไปเข้าโรงเรียนกับพี่หมอเจ้าของเดิมเจ้าใหญ่เชียงยืนเนาะ
ใช่ครับ
ไปไปอยู่ที่นั่นนานไหมครับ
ไปอยู่ก็ประมาณเดือนหน่อยๆครับผม
เดือนหน่อย
เออเขาก็เอาไปฝึกช่วงแรกก็ก็ดื้อแต่เอาไปฝึกแล้วเขาก็ใจเย็นลง
ๆอืมเชื่องมากขึ้น
นะครับ ก็เชื่องมากขึ้นก็ให้ขี่
เออตอนนี้คือขี่ได้แล้ว
ขี่ได้แล้วครับ
สาเหตุที่เรายังไม่ได้มาถ่ายเรารออยู่หนึ่งปีก็คือรอเจ้ากุหลาบไปเข้าโรงเรียนครับเพราะว่าเราอยากให้นางแบบขึ้นขี่เขาเพราะก่อนหน้านั้นเขาไม่ขี่ครับเขาเขาสะบัดตกเลยตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะขออนุญาตพี่จอนนี่เนาะ
ครับ
พาพาพวกเราถ่ายถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็จะเอานางแบบเราเอานางแบบมา มาขี่หลังเขาด้วยเราจะได้ภาพสวยๆนางแบบใส่เสื้อคอกระเช้า
ครับ
นางแบบสำหรับวันนี้ก็จะเป็นน้องฝ้ายนะครับซึ่งน้องฝ้ายก็คือ นางแบบคนเดิมที่เคยมาถ่ายกับ
อ๋อ ครับ
กุหลาบเมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้ขี่แค่นั่งอยู่ข้างๆเนาะ
ใช่ครับ <laughs>
อ่าทีนี้เรามาลองกันดูครับโอเคครับขอบคุณครับนี่ก็คือนางแบบประจำทริปของเราวันนี้นะครับแนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
น้องฝ้ายทำงานหรือเรียนอยู่ลูก
เรียนเพิ่งจบเลยค่ะ
อืมจบที่ไหนลูก
มขวิทยาเขตหนองคายค่ะ
คณะอะไรเอ่ย
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
เน้นธุรกิจ
งานอดิเรกน้องน้องฝ้ายก็จะเป็นนางแบบนะครับมาร่วมกับเราหลายทริปแล้วแล้วน้องฝ้ายนี่แหละครับเป็นนางแบบคนแรกที่มาถ่ายกับเจ้ากุหลาบเมื่อปีที่แล้ว วันนี้ก็จะกลับมาใหม่นะครับโดยรอบนี้ จะมาขึ้นขี่หลังเราจะพยายามขึ้นขี่หลังหลังจากที่เจ้ากุหลาบไปเข้าโรงเรียนมาแล้วนะครับ วันนี้หวังว่าจะได้รูปสวยๆนะครับแนะนำทีมงานของเราวันนี้ครับนอกจากน้องฝ้ายแล้วเราก็มี คุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเย็นครับ
คุณพ่อเย็นนะครับเป็นพ่อตา
เป็นพ่อตา
ของพี่จอนนี่นะครับจะเป็นคนมา ดูแล เจ้ากุหลาบให้เราวันนี้นะครับน้องฝ้ายถอยนิดนึงนะลูกเวลามันเหวี่ยงเขาบางบางทีเขาไม่ได้ดุลูกแต่เขารำคาญแมลง เขาก็จะเหวี่ยงเขาบางทีมันจะโดนเรา แล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่งของเราครับโปรดิวเซอร์ประจำทีมของเราที่เป็นคน ควบคุม story แล้วก็ดูเรื่องแสงของเราครับคุณโต้งครับ อ่า อ่านี่ครับโปรดิวเซอร์ประจำ ทีมงานของเรานะครับคุณโต้งนะครับก็จะเป็นคนวาง story แล้วก็ควบคุมระบบแสงทั้งหมด เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะใช้กล้องหลักของผมก็คือ Panasonic จี เก้า นะครับเป็นกล้องเรือธงที่เป็น Micro Four Thirds ของ Panasonic ส่วน Lens ผมใช้เป็น สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่ง เป็น Lens ตัวอันนี้เขาเรียกว่า Micro Four Thirds ถ้าเทียบกับ Full Frame มันก็จะเป็นประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับใน Full Frame ก็จะเป็นระยะเริ่มแรกๆของ tele ซึ่ง การถ่ายภาพแนวไลฟ์แบบนี้บางคนก็จะใช้ เจ็ดสิบสองร้อย ก็ได้นะครับภาพก็จะสวยเหมือนกันแต่ว่า ระยะสื่อสารกับแบบนี้ก็ค่อนข้างจะสื่อสารยากมันต้องตะโกนผมเลยนิยมตัวผมเองเลยชื่นชอบที่จะใช้ระยะ สี่สิบสองจุดห้า หรือประมาณ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยเพราะว่ามันสามารถสื่อสารกับแบบ ได้นะครับเราสามารถสั่งแบบได้มันเป็นระยะที่พูดคุยธรรมดาเนี่ย สื่อสารกันได้นะครับวันนี้ผมก็ตั้งใจเลยว่าจะเอาน้องฝ้ายนะครับขึ้นขี่เจ้ากุหลาบแล้วก็ถ่ายด้วย Lens tele ตัวนี้นะครับเรามาดูภาพกันครับเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวครูโต้งกับพี่จอนนี่นะครับจะลองเอาน้องฝ้ายเนี่ยขึ้นขี่เจ้ากุหลาบดู นะครับปีที่แล้วไม่สำเร็จปีนี้ไปเข้าโรงเรียนมาแล้วดูสิสอบผ่านไหม จะสอบตกหรือสอบผ่านวันนี้รู้เรื่องกันเลย อ่าต้องใช้เก้าอี้ครับพี่จอนนี่เก้าอี้มา
พอจับสะพายกันเลย
อ่า
เราจะพาย
เอ่อความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะไปถ่ายกับควายหรือวัวเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังถ้าเราเป็นช่างภาพก็คือ เอ่อแม้ว่าควายมันจะเชื่องมาแล้วก็ตามถูกฝึกมาแล้วก็ตาม นางแบบจะต้องหลีกเลี่ยงการใส่น้ำหอมนะครับ เพราะว่าควายเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำหอม
หนูต้องเบี่ยง
ดังนั้นผมก็จะให้นางแบบเนี่ยเอา เขาเรียกว่าอาบน้ำแล้วไม่ต้องใส่น้ำหอมครับ วันที่ถ่ายกับควายนี่คือต้องกินตัวธรรมชาติแหละครับ ไม่งั้นเขาจะหงุดหงิดนะครับ ควายเขาจะหงุดหงิดเขาไม่ชอบน้ำหอมยังแรงเลยครับ อ่ะน้องฝ้ายลองขึ้นดูลูก
เอางี้พี่ พี่เอาน้องเขาขึ้นไหมผมจับให้พ่อ
อ๋อ
จับให้ดีกว่า
เออโอเคโอเคได้ครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมจับจับให้จับ จับนี้
หนูนั่งเบี่ยงทางนี้เหรอคือต้อง
ฝั่งไหนฮะฝั่งพอจับไปจับของเข้า
อย่างอย่างนี้
อ่าอันดับแรกก็ทีมสตาฟจะต้อง ล็อก ล็อกเขาเขาไว้ก่อน
นะ ก็คือต้อง
นั่งฝั่งไหนฮะฝั่งฝั่งนี้ได้ใช่ไหม
เพื่อนต้องขึ้นทั้งคุณครับ
ขึ้นทางนี้ครับ
เราต้องขึ้นทางนู้นอ่าโอเคเอาย้ายเก้าอี้
ถ้าจะให้สวยต้องนั่งแบบเอ่อเหมือนซ้อนมอเตอร์ไซค์แบบเหยียดขาครับ
อืมเหยียดขานั่ง
จะไม่นั่งค่อมผู้หญิง
ใส่ขาหลังแล้ว
ระวัง
ถอดรองเท้านะลูก อ่า ตัวใหญ่มากเลยครับ ดูขนาดของน้องฝ้ายกับขนาด
เก้าอี้ต่ำไปหรือเปล่า
ของเจ้ากุหลาบนะครับ
นั่งไงอาจารย์
เปรียบเทียบกันน้องฝ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานสาวไทยเลย
ยก
ยังมาเทียบกับเจ้ากุหลาบนี่ยังตัวเล็กนิดเดียว
น้อง สวย สวยใหญ่
เกาะยกลงขึ้นนะ
ยกน้องขึ้น
อ่าเดี๋ยว
สิ่งที่ต้องระวังคุณโต้งก็คือดูดูระยะเวลาแมลง ไปไต่เขาเขาแล้วเขาเหวี่ยงเหวี่ยงเขาไปไล่แมลงอ่ะมันจะต้องไม่ถึงน้อง อุ้มเลยต้อง ขออนุญาตแฟนน้องฝ้ายแล้วนะ ขอขออนุญาตนะที่นี้นะ <laughs> น้องฝ้ายที่นี้
สวยมาก
ลองต้องลองพลิกเขาเข้าไปดูว่าเวลาเขาไล่แมลงเขาถึงไหม
ขยับไปอีกนิดนึง
เออต้องถอยนิดนึงอ่ะเวียงเวียงเวียงมาดูลูก เออวัดกะดู
อ่า
มาเรียเรียต่อ
ไม่ให้โดน
เพราะบางทีเขาไม่ได้เจตนานะครับแต่ว่าเขาไล่แมลง
สมัคร
สะบัดตึ๊บไปก็โดนนางแบบเลย ระวังแขนด้วยนะลูกเออ
อ่าโอเคไหม
โอเคโอเคครับพี่เดี๋ยวตอนถ่ายเราก็ยืนถอยมานิดนึงแล้ว
ทำไมคือโต
เอ่อลบเอา
ไม่ โดนไม่โดนไม่โดน
แล้วก็จับเชือกไว้ด้วย
สะเทือนไหม
โอเคประมาณนี้
นี่นี่
นั่งให้สบายๆนะไม่
อืม
เออนั่งไงผ่อนคลายครับ
ต้องเกร็ง
อืมโอเค
เพราะถ้าเกร็งกล้ามเนื้อมันจะไปแทงหลังเขานั่งสบาย
อืม เนี่ยครับได้ท่าแล้วโอเคทีนี้เราลองเราลองขยับเข้ามาตรงจุดที่เราต้องการแสงครับผมว่าจุดที่ต้องการน่าจะเป็นตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ลองลองจูงให้เขายางช้าๆดูจังหน่อยครับว่าเขาโอเคพอ
อ่าจูงจูงเดินดู จูงเดินดูครับ
ตรวจเลย
อ่าคุณพ่อลองจูงนะครับ โอ้ ช้าๆครับช้าๆช้าๆโอ้สวยครับ คุ้นชินกับน้องฝ้ายก่อนนะครับให้เขาจำกลิ่นได้ก่อน คุณพ่อลองพาเดินไปทางนู้นดูสิครับ ลองพาเดินไปทางนู้นนะครับ
เป็นเนินเนาะ
เป็นเนินนิดนึงเดินช้าๆนะครับพาไปช้าๆดูขนาดเขาของเขาครับ ผมถ่ายภาพไปคราวที่แล้วอ่ะพี่จอนนี่ มีคนเข้ามาดูรูปบางคนเขาบอกเขาผมใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกต่อเขาเขาว่างั้น อ่านี่มาดูกันครับว่ากราฟิกหรือเปล่า เนี่ยครับ ของจริงครับไม่ใช่กราฟิกยาวอย่างนี้เลยแหละครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวน้องฝ้ายหันมาทางนี้สิลูก รูปหลังเขาดิ <laughs> ก่อนเลยไป
หนูจะไม่ตกใช่ไหม
เออ แต่ระวังอย่างเดียวก็คือเวลาเขาไล่แมงอะลูกเขาเขาเขาจะไม่รู้ตัวนะเขาจะสะบัดปึ๊กไปข้างหลังระวังโดน โอเคทุกคนพร้อมแล้ว ครับผมตอนนี้ก็แสงก็ได้แล้วนะครับเจ้ากุหลาบกับน้องฝ้ายก็คุ้นชินกันแล้วทุกอย่างเซ็ตเข้าที่นะครับ วิธีถ่ายของผมก็คือเห็นไหมฮะผมก็หันน้องฝ้ายเนี่ย หันหลังให้กับแดดเพื่อให้แดดเนี่ยโดนผมโดนไหล่แล้วก็ที่สำคัญเวลาถ่ายควายนะครับถ้าเราหันในทิศทางนี้ ตรงหลังควายเนี่ยเขาจะมีเส้นขนของเขาสีแดงๆนะครับมันจะขึ้นไฮไลท์กับแสงพระอาทิตย์จะสวยมากตรงขอบเขาของเขาเงี้ยนะครับแล้วพอเราหัน ย้อนแสงแบบนี้เราก็ต้องให้ reflect ครูโต้งก็จะถือ reflect อัด reflect กลับเข้าไปหานางแบบนะครับแล้วเราจะต้องชิงจังหวะอย่างที่ผมบอกครับควายควายเขายาวเนี่ยเขาจะชอบมีแมลงมาไต่ เขาแล้วก็ ไต่เขาเขาแล้วก็ไต่หลังเขาเขาจะคันบางทีควายเขายาวพวกนี้เขาจะเหวี่ยง คือถ้าเป็นควายเขาสั้นอ่ะมันไม่มีปัญหาพอมันเป็นควายเขายาวเขาเหวี่ยงเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่ามีนางแบบมานั่งอยู่เขาเหวี่ยงไปมันมีโอกาสที่จะโดนนางแบบสิ่งที่เราต้องระวังก็คือต้องวัดระยะว่าเขาเมื่อเขาเหวี่ยงนะไม่โดนนางแบบแล้วก็จะมี ทีมงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือคุณจอนนี่ซึ่งเป็นเจ้าของผู้ดูแลควายตัวนี้เขาจะจับเชือกเอาไว้เสร็จแล้วก็พอเรากดสั่งโอเคเนี่ย คุณจอนนี่ก็จะถอยออกไปนะครับประมาณสองสามเก้าเราก็กดเชือกเชือกควายเราจะไม่เอาออกเราก็จะตึงไม่อย่างนั้นเลยแล้วเราเอา Photoshop ไปลบเอาเพราะยังไงซะความปลอดภัยของนางแบบเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญกว่าการได้ภาพของเรานะครับเราต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยมาก่อน อ่าผมก็จะใช้ tele ถ่ายแล้วก็กดกล้องลงต่ำๆผมจะนั่งลงกับพื้นโดยเฉพาะกล้องตัวนี้เนี่ยมันปรับจอได้ผมก็จะกดลงให้ต่ำเพราะตอนนี้มันเป็นเนินครับเราอยู่สูงกว่า ควายพอสมควรผมก็จะนั่งลงให้กล้องมันต่ำเรามาถ่ายกันเลยครับ มาพร้อมครับ เรานับนะผมพอผมนับเออพี่ชนนี่เขาถอยออกนะผมต้องถอยอีกนิดนึง
ครับผม
องค์ประกอบพร้อมน่าจะประมาณนี้ น้องฝ้ายมองดูควายก่อนนะลูกก้มก้มมองไปประมาณ
ยางน้ำ
หัวตรงกลางเขาเขานะเออประมาณนั้นลูกเหมือนอบอุ่นดูแลเขาอย่างนี้นะ
เดี๋ยว ค่อยออกซ่าๆก็ก็ได้ครับเดี๋ยวมันไปบ่ได้จังว่า
อ่าพอผมนับนะพี่โจนี่ถอยประมาณสองสามเก้านะครับแล้วพอผมบอกว่าโอเคพี่โจนี่ก็ค่อยเข้าไปจับมันใหม่นะลูกนะครับอีกทีนะครับ
ครับผม หนึ่งสองถอยเนาะ
อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงครับผม วัดแสงแป๊บนึง ผมวัดแสงก่อนตอนนี้แสงเกินอยู่นิดๆแสงเกินอยู่นิดๆนะครับแป๊บนึง โอเคเกินอยู่ยังเกินอยู่ โอเคได้แล้วพร้อมแล้วครับ พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคจับครับอ่าฮะนี่นี่ก็คือวิธี safety นางแบบนะครับอ่าทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนมุม น้องฝ้ายมองลองมองลองลองมองกล้องดูบ้างก็ได้นะลูกเป็น portrait อืม โอเค เออโอเคโอเคเขาเดินหน้าเขาเดินหน้าตามครับไม่ต้องฝืนเขามากครับเราปล่อยเราเราดักเอาครับเราดักเอา
โอ้โอ้โอ้
เห็นไหมฮะเวลาเขาสะบัดเขาเนี่ยเพราะเขาคันแมลงไปไปไต่เขา อ่าอันนี้ก็สวยครับ อ่าน้องฝ้ายมองที่ควายลูกมองมองที่ประมาณกลางกระหม่อมเขาอ่ะ อ่าคุณหมาคุณหมาครับ
มีออกไป
ถอยให้ผมหน่อยครับผมจะถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้อุ้มเดี๋ยวให้นางแบบอุ้มขึ้นขี่หลังควายมันให้อุ้มไหมพี่
ไม่
มันดุไหม
ไม่ค่อยค่อนข้างอันนั้นอยู่ครับ
ครับ
ดุอยู่ใช่ไหมครับ เอาพร้อมนะฝ้ายยิ้มด้วยนะลูก หนึ่งสองสามพ่อถอย
โอ้เก่งเหรอวะ
โอเคครับ
โอ้ หลาเก่งเหรอวะ
มีอีกอย่างหนึ่งของภาพแนวไลฟ์นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจังหวะดังนั้น เอ่อบางทีอ่ะ การที่ควายเขาหันหน้ากลับไปกลับมานิดหน่อยเนี่ยมันก็จะได้จังหวะภาพที่ เราได้แบบไม่ตั้งใจดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้ภาพจังหวะดีๆก็คือการปรับให้กล้องถ่ายแบบ continue นะครับผมจะเพิ่มให้กล้องมันถ่าย continue ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็กดรัวครับ นะเพื่อให้ได้ภาพที่จังหวะมีความแตกต่างแล้วเรามาก็มาเลือกรูปเอาทีหลังอีกทีครับ โอเค พร้อม ห้าสี่สาม action พอถอยนิดนึงถอยนิดนึง เห็นไหมฮะ
กุหลาบ
เดี๋ยวรอรอรอให้กุหลาบหันหน้ามาทางนี้ ปล่อยเขานะลูกปล่อยเขา
กินยา
เรารอครับเดี๋ยวเขากินหญ้าแล้วเขาจะพ่อพ่อกระตุกเชือกให้เขาหันมาทางนี้นิดนึง อ่านั่นแหละครับปึ๊บหย่อนเชือกครับพ่อหย่อนเชือก
ลา
หย่อนเชือกสวยครับรอให้เขาเงยหน้า
ยกหน้าขึ้นดูลูกยิ้มดูยิ้มดู
ยกหน้าขึ้นยกหน้ารอรอครับ
กุหลาบยิ้มดู
จะได้รอแล้ว
ลาบ
กุหลาบเงยหน้าขึ้นนิดนึง
ยิ้มหน่อยลูกเออ
<laughs> รอดีดีดีแล้วคุณหมาเข้ามาทำไมครับ
เอามานี่ลูกมานี่
<laughs> หมาก็อยากเข้าเฟรมครับ
มีมี
เดี๋ยวรอรอเขาหรอก
มีมีมี
ชื่อหมีใช่ไหมน้องหมีเอามาก่อนลูกหมีเอามาก่อน เดี๋ยวถ่ายหมีเดียวๆให้ลูกโอเคพร้อม ไปแอคไว้เลยลูกแอคไว้เลย
ยานยาน
เยี่ยมไปกวน
นิ่งมาก
งานอยู่
กุหลาบหันมานี่ลูกกุหลาบ กุหลาบ
หันมาลูกหันมา
เออดี
สวย
ดี โอ
สว้ย
ยังรอเลยโอ้โห
ลูกโอ้รอเลยรอเลยรอเลย
รอเลย รอเลยรอเลย รอเลย
รัวครับ
เอ้ยนิ่งมากเลย
เออรอเลยเว้ยกุหลาบอ่ะ
นี่แหละครับบางจังหวะเขาเขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาผมก็ต้องรัวแล้วเดี๋ยวมาคัดเอาทีหลังครับ ดีคุณพ่อหนึ่งสองพ่อนั่งครับหนึ่งสอง
โอ้
ไฟหันมาอีกไฟหันมาอีก
หลับรอแถววะ
เอาไฟมองกล้อง
โอ้หลับรอแถววะ
โอเคพอครับ
โอ้สุดยอดเลยโอ้กุหลาบเก่งจังเลย
ครับวันนี้เราก็ได้รูปดีๆเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
เก่งจังเล
เอารีทัชเสร็จแล้วก็เอารูปสำเร็จเนี่ยขึ้นให้เพื่อนๆดูน้องฝ้ายกับเจ้ากุหลาบควายเขางามหลังจากนี้ผมก็จะมีการจัดทริปพาเพื่อนๆมาถ่ายตามหลังมาอีกนะครับก็จะมีภาพที่
ย
create มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหวังว่าเจ้ากุหลาบนี่ก็จะมีชื่อเสียง
อย่างนี้สบายถ่ายแป๊บเดียวเสร็จ
มากขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเจ้าใหญ่เชียงยืนเมื่อครั้งที่เจ้าใหญ่เชียงยืนยังอยู่นะครับ
ก็ให้พ่อถอยออกแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายถอยออกถ่ายถ่ายสบายเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการถ่ายภาพแนวนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Wichan Photo ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรายการของผมนะครับขอบคุณครับ